คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับนะเราก็อยู่เกม แปะลูกรักของเราเหมือนเดิมนะครับทุกคน caishen wins นั่นเองนะครับนะแล้วก็เราก็อยู่กับช่วงของ Lucky Time นะครับเป็นรอบบ่ายโมงนะครับนะซาจิ Channel นะครับก็ได้แจ้งเกมมาแล้วนะก็มีเกมตามนี้เลยนะครับแปะเราก็มีนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็เกมอื่นในค่ายอื่นด้วยนะครับนะ ก็ Lucky Time เนี่ยคือกลุ่มนะครับคอยแจ้งเตือนเวลาในการเล่นเกมนั่นเองนะครับนะเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับใครได้ใครเสียเกมอะไรก็จะมาแชร์กันในกลุ่มนะครับหรือว่าใครมีเทคนิคอะไรดีๆเจ๋งๆเนี่ยก็จะมาแบ่งปันกันในกลุ่มนั่นเองนะครับนะเป็นกลุ่มที่จะเพิ่มอัตราเปอร์เซ็นต์การแตกให้กับเรานะครับดีกว่าช่วงเวลาปกตินั่นเองนะครับนะในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมีการแจ้งเกมประมาณ7รอบต่อวันเลยนะครับทุกคนบอกเลยครับว่าใครสะดวกตอนไหนก็จัดไปตอนนั้นนะครับทุกคนนะแต่ก็นั่นแหละมันก็ไม่ได้ 100% ไม่ได้รอบจากคนนะมันมีได้มีเสียนะครับอันนี้ควรจำไว้ด้วย เข้ากลุ่มนะครับไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับผมปักหมุดให้แล้วนะครับ รอบนี้ผมก็จะมาจัดอัปแปะนะครับตามที่ตามชมคอมเมนต์มานะครับนะในกิจกรรมนะครับ เขาบอกว่าขอให้ผมนะเล่น bet 50แต่ว่าขอเราไม่มี bet 50ไง เรามี bet 60นะครับทุกคนนะผมก็เลยจัด bet 60ให้นะครับนะ ก็ซื้อเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะไม่เสียเวลานะครับนะ แล้วเขาบอกว่าให้หมุน12คูณ14นะครับ ที่ผมตัดสินใจซื้อเพราะว่าผมดูแล้วว่าตัวหมุนก็ไม่ได้เยอะไงทุกคนนะมันก็ น่าโอเคอยู่นะ12คูณ14นะครับ แต่ว่าหมุนต้องแบบ16 18ขึ้นอย่างเงี้ยผมก็ ลองปั่นก่อนดีกว่านะ <laughs> มา ตัวคูณได้เลยนะ14มาดิครับ ขอ12 12ได้มาแล้วครับทุกคนมาลุยกันเลยครับ bet 60นะครับนะจริงๆเขาขอ bet 50นะครับนะ แต่ว่าไปอีกอันหนึ่งอ่ะก็จะมี50แต่นี่ไม่มีนะครับที่ผมเล่นอันนี้ ฟรีเอ้ยเลยวะเฮ้ยฟรีเปล่าฟรีในฟรีเปล่า ไม่ลงว่ะ อีกเข้าว่ะ ฟรีในฟรีว่ะทุกคนอ่ะลุ้นกันยาวๆเลยครับ ลุ้นกันยาวๆเลยครับไม้นี้ เราหมุนเมื่อกี้กี่หมุน12 คูณ 14ใช่ไหมบวกอีก8หมุนก็เท่ากับว่า เราได้20หมุนอ่ะทุกคน เฮ้ยแต่ไม่จ่ายว่ะ ประทัดมาเลย สวยโอเคปลาทอง ปลาทองไม่ลงให้ว่ะ เงียบว่ะ ไม่มาว่ะทุกคน พัน เอไม่ลงว่ะเสียดายมาก อ่ะสุดท้ายครับ โอ้ย 4,300 4,300ครับ ไหลไป เฮ้ย ประทัดมาว่ะทุกคน 4,300 โอ้โห ประทัดลงให้ว่ะ หมายแรกครับทุกคน 9,072 นะครับ ซื้อไป 3,000 ได้กำไร 6,000 นะครับ นะ หมุน 12 คูณ 14 นะครับ บวกด้วยฟรีในฟรีอีกรอบหนึ่งนะครับ ไป ขอไปต่ออีกสักรอบนะครับ มา อีกรอบนะครับทุกคนอีกรอบ แต่ว่าเราได้กำไรเลยนะ 9,000 น่ะกำไรอ่ะ งบเรา3งบเท่าไหร่วะ งบ 6,000 เหรอ แต่เราก็ได้กำไรแล้ว ไม่เป็นไร <laughs> โอ้โห มา5ตัวว่ะ อ่ะ งั้นก็เหมือนเดิมนะครับ 12 คูณ 20 เอ้ย คูณ 12 คูณ 14 นะครับทุกคน อ่ะ ตัวหมุนเราได้มาแล้ว อ่ะ ไปต่อ สวย ต่อที่ครับ 14 ครับ 14 ครับ 14 ครับผม ไป ลุยครับ ยังไงก็กำไรแล้ว มานี่มาสุดท้ายนะ ไม่ต่อแล้วทุกคน ไอ้เจเมื่อกี้ไม่ลงว่าแถว2 เออ ไหลไป โอเค โอเคอยู่ 3,500 เท่าไหร่ 420 เออ อีกนิดไป ไหลไปอีกนิดไป ค่อยๆมา โอเคมาก ดีมาก เออ ไหลไป ไหลไป สวย พี่สวย เคลียร์แถวแรก มันมาเรื่อยๆครับ 6,000 นะทั้งหมดเนี่ย ได้มา 4,700 นะ แต่ตอนนี้เราได้ 6,500 แล้วนะ 8,000 ว่ะ เฮ้ย 8,000 ว่ะ 1,680 ตอนนี้เรามีอยู่ 8,200 ว่ะ โอ้โห 9,000 ถึงปะ อ่ะ หมุนสุดท้าย ไม่จ่ายครับ ได้มา 8,606 เอ้ย 610 บาทนะครับ โอ้ กำไรเน้นๆน่ะ เออ เศษสักนิดนึงอะ โอ้ สุดต้อง2ไม้นะครับ หมุนไม่เยอะเห็นไหม หมุน 12 กับ 14 เองทุกคน 12 4 แตก สุดทุกไม้อะนะ สำหรับผมก็ถือว่าโอเคมากนะครับ เบ็ด60 นะ เขาขอเบ็ด50 แต่ว่าของผม ของที่ผมเล่นเนี่ย ตอนเนี้ยมันไม่มีไง มันมี60 ก็ 12 14 นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็กลุ่ม Lucky Time นะครับ เข้ากลุ่มนะครับ ก็ไปดูคอมเมนต์แรกเลย คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆกันด้วยนะครับผม อ่ะ แล้วก็ กดแชร์ด้วยยิ่งดีนะครับทุกคนนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับรอบต่อไปนะครับ รอบนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย